ไปพะเยา ไปชลบุรี แล้วจะไปไหนอีกเนี่ยนัททิว
ไปลพบุรีครับแม่
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ปิดเทอมซัมเมอร์นี้นัททิวไปหลายจังหวัดจัง
เก็บเสร็จแล้วพร้อมแล้วไปกันครับ
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางกันเลย ขับมาได้สักครึ่งทางนัททิวขอแวะเซเว่นอีกแล้วจ้า อ่ะนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ขนมมาแล้วเดินทางต่อกันเลย เราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงลพบุรีกันแล้ว นี่เลยวังก้านเหลือง โอ้โห พอมาถึงนัททิวก็รีบวิ่งไปอย่างไวเลย
ถึงแล้วครับลพบุรีน้ำตกวังก้านเหลือง ไปเล่นน้ำกันเลยครับ
มาถึงก็เล่นน้ำเลย ไม่รอใครเลยจ้า
แม่หนูหิว
เราก็เอาขนมที่นัททิวจัดมาออกมากินกันเลย แกะซองขนมกันเลยจ้า เฮ้ย นี่นัททิวซื้อเลแม็กซ์หรือสาหร่ายกันแน่เนี่ย เฮ้ย นี่มันเลแม็กซ์รสชาติใหม่โนริโอเวอร์โหลดมีชิ้นสาหร่ายม้วนย่างในซองด้วย โห รสชาติสาหร่ายเข้มข้นและหอมมาก และยังมีชิ้นสาหร่ายมาเพิ่มความกรุบกรอบเคี้ยวมันยิ่งกว่าเดิม และไม่ใช่สาหร่ายธรรมดานะคะทุกคน สาหร่ายมีความเค็มนิดๆหวานน้อยๆและหอมกลิ่นสาหร่ายย่างด้วย คือดีมากอร่อยไม่เหมือนใคร จะกินแยกหรือกินคู่กันก็อร่อยซองเดียวได้ทั้งสาหร่ายได้ทั้งมันฝรั่งคุ้มมาก และแถมยังเอารหัสในซองเลแม็กไปแลกและลุ้นของรางวัลได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 iPad mini 6 หรือ Nintendo Switch OLED และอื่นๆอีกมากมาย
ฮะรุ่น iPhone 15อยากได้เลยครับ
ว้าว
ขากลับขอแวะเซเว่นจัดอีกสัก10ห่อนะแม่
แล้วคลิปหน้าใครอยากให้พวกเราเอาเลแม็กไปจังหวัดไหนที่ไหนอีก คอมเมนต์มาเลยค่ะ